ตั้งแต่แบบคบกันมานี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่เห็นเขาเครียด คืนเถอะ <laughs> อยากให้เขาได้คืนน่ะสงสารแม่เขาสงสารน้องเขาค่ะเงินมันก็หายไปเยอะเนาะมันก็ต้องเครียดกันบ้างแหละคือเขาคิดบวกอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยแบบพอเราเห็น attitude เขาเราก็รู้สึกว่าไม่ได้น่าเป็นห่วง ค่ะคุณนิกกี้
เป็นไงบ้าง
เป็นในแง่มุมไหนคะ
สภาพจิตใจก่อนอ่ะ
สภาพจิตใจ เขาเข้มแข็งค่ะหนูว่าเขาเป็นคนแบบว่า ล้มแล้วลุกเร็วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ถ้าตั้งแต่แบบคบกันมานี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่เห็นเขาเครียดกับอะไรปกติเขาจะเจอดราม่านู่นนี่นั่นเยอะแต่ปกติเขาจะไม่ค่อย เป็นไร
ตอนเรื่องนี้มันกระทบถึงครอบครัวด้วย
ด้วยเงินมันก็หายไปเยอะเนาะมันก็ต้องเครียดกันบ้างแหละก็เห็นเขาเครียดค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะโอเคแหละ
เออ ก่อนหน้านั้นเขาได้มาคุยหรือมาปรึกษาเราไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้
เขาเดินมาจริงจริง moment นั้นมันเกิดช่วงที่ไปภูเก็ต
ค่ะ
แล้วเขาเดินมาแต่เขาไม่ได้ปรึกษาเขาเดินมาบอกว่าพี่ได้ถึงโอนตังไปแล้ว2 ล้านกว่าบาท
อ่า
เราก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
แต่เขาแบบประมาณว่าเขาเชื่อมากว่าได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาส่วนใหญ่หนูจะไม่ค่อยได้แบบว่ามานั่งบอกอยู่แล้วว่าเขาต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แค่เดินมาบอก แล้วเราก็ได้แต่แบบอวยพรว่ามันจะจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ผ่านไปประมาณ10 วันเราก็รู้เรื่องว่า
มันไม่จริงนะ
มันไม่จริงนะอะไรอย่างเงี้ย
เล่นมานานหรือยัง ก็
พี่มันเป็นระยะเวลาที่สั้นมากหนูว่าอาทิตย์นึงมั้ง อาทิตย์นึงป่ะหรือ2 อาทิตย์อะ
ที่เขาเข้าสู่วงการเนี้ยเหรอ
อย่าใช้คำว่าวงการเลย <laughs> หนูว่ายังใช้ไม่ได้คือเหมือนกับว่าพอกลับมาพี่เมาชวนแล้วก็พี่เมากับคุณแม่เล่นไปก่อนแล้วแต่หนูจำไม่ได้ว่านานเท่าไหร่แล้วพอชวนปุ๊บพี่นิกกี้คือเขาก็เหมือนว่าเขาไม่ได้คิดเยอะอะไรเงี้ยเขารู้สึกมันเป็นการลงทุนเขาก็แป๊บเดียวก็ไปเลย2 ล้านกว่าบาทอะไรเงี้ย
ตอนแรกๆเราไม่ระแคะระคายแบบ เตือนเขา
หนูมันเตือนไม่ได้ค่ะเพราะว่าเงินมันไปแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้มา
เขาแค่มาบอกว่าเราอดแล้ว
ใช่เขาไม่ได้มาถามว่าเฮ้ยดีไหมเขาบอกว่ามันไปแล้วนะเงินมันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนงงๆแบบหนึ่งคือ มันคนละทางอ่ะก็จะไม่ใช่ทางนี้เท่าไหร่แต่พอในเมื่อเขาเลือกทำแล้วเราก็ได้แต่แบบขอให้ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
พอมันเลยเถิดเงินตัวเงินก็เกือบ6 ล้าน
ใช่คือจริงๆเราก็ว่าช่วงลุ้นมันคือช่วงที่ไม่รู้ว่าโดนโกงหรือไม่โดนโกงนั่นน่ะก็ว่านั่นเป็นช่วงที่เครียดที่สุดแต่พอโดนโกงแล้วมันก็เหมือนแบบ
อ๋อก็ลงแล้วว่าเออรู้แล้วนะ
มันก็ไม่ใช่ความโลภนะพี่เนาะ
มันก็ไม่ใช่โลงหรอกมันก็คือแบบว่า
มันน่าจะเป็นความแบบทำใจมันจะเข้าสู่โหมดทำใจแต่ตอนที่แบบโกงไหมวะมันต้องเขาโทรถามคนเยอะมากแบบ
อ่ะทำใจ อันนั้นมันจะแบบเครียดมันจะ
เจอรุ่นพี่แบบเฮ้ยสรุปมันจริงหรือมันไม่จริงเอาไป search เน็ตมีทั้งโดนโกงอะไรเงี้ยก็ว่าช่วงนั้นนะคือช่วงที่เขาน่าจะเครียดที่สุดค่ะหนูว่าเขาเซ็งมากแต่ก้อยว่าถ้าในบรรดาทั้งหมดก้อยว่าคือครอบครัวเขาโดนหนักหมายถึงว่าคุณแม่ก็ลงหมดพี่เมาก็ลงหมดซึ่งถ้าเขา หมายถึงว่าถ้าเขาแบบ ไม่เข้มแข็งอ่ะก้อยว่ามันก็จะหนักอะไรเงี้ยก็บอกเขาว่าเอาพูดก็ตรงๆว่าจากเงินที่เขาลงไปอ่ะคืออาจจะเจ็บแต่ว่าเรายังแบบฟื้นขึ้นมาได้อ่ะมันก็เป็นความเจ็บที่แบบเซ็งแต่ว่าเขายังฟื้นขึ้นมาได้ถ้าเทียบกับในทุกคนที่ลงทุนอะไรเงี้ย
พี่ก้อยให้กำลังใจยังไงบ้าง
ก็อยากให้เขาเข้มแข็งก็กอดอ้อรอไปเรื่อยหนูอะไม่ได้หนูไม่ได้อยากมาแบบ take it serious อะไรเงี้ยแต่ก็พยายามแบบช่วย
ทำให้เขาอารมณ์ดี
เขาอารมณ์ดี แต่ว่าจะไม่ได้แบบว่าอย่างนี้สิอย่างนี้สิหนูรู้สึกว่าเขาจัดการได้ ตั้งหลักได้ แต่ช่วงแรกๆไม่หนูว่านี่คือความดีของเขาคือพอเขาเสียปุ๊บอะสิ่งที่เขาบอกหนูพูดว่า ไม่ว่ายังไงเขาจะต้องได้เงินคืน
หาใหม่อะ
ใช่หนึ่งหาใหม่ได้เงินคืน คือเขาจะต้องถ่าย YouTube
ค่ะอ่า
เสียไปหลักล้านแต่ว่าต้องได้เงินใช่ยังไงต้องได้เงินคืนจากการถ่าย
เป็นแรงผลักดัน
YouTube แบบมีลูกค้าหรือว่าอย่างน้อยก็ต้องแบบได้ค่าวิวอะไรเงี้ยหลักหมื่นหลักพันก็ต้องได้เงินคืนมาบ้างแหละคือเขาคิดบวกอะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยแบบพอเราเห็น attitude เขาเราก็รู้สึกว่าไม่ได้น่าเป็นห่วง
อย่างนี้เขาต้องเป็นตัวหลักในการแบบปลอบน้องปลอบแม่
แต่เขาก็
จะไปทางด่าค่ะ <laughs> ก็คือแบบว่าเขาก็จะใจคือเขาก็พูดกันไปตรงเท่าที่หนูฟังอะสิ่งที่หนูว่ามันน่ารักก็คือเขาก็พูดว่าเขาไม่ได้ด่าเลยที่แบบน้องโดนโกง
ช่วยกันด่า
อืม
แต่เขาก็จะด่าถ้าแบบ น้องเขารู้สึกเขาไม่ไหวแล้วเพราะจริงๆพี่เมาไม่ได้โดนรอบแรกเขาเคยโดนมาก่อนหน้านั้น
อ๋อ อ๋อพี่มาเคยโดนมาก่อน
อืม
ซึ่งพี่นิกกี้เขารู้สึกว่า เหมือนถ้าล้มแล้วเหมือนมันล้มไปเลยคือพี่เมาก็ว่าเขาหนักทางด้านจิตใจอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่พี่นิกกี้เสียใจมากกว่า
อืม
พอเขา ก็จะไม่ได้ว่าที่น้องโดนโกงอ่ะเขาก็จะว่าที่แบบว่า
แต่เขาว่าที่น้องไม่ลุกขึ้นมา
มึงจะอะไรว่ามันผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยจะเป็นทางนี้มากกว่าหนูยายเขาได้คืนนะแต่ถ้าพูดถ้าตามเนื้อผ้าจริงมันยากมากอ่ะพี่มันแบบ
รีบ
มันไปแล้วอ่ะเขาคือใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
ต้องทำใจ
คืนเถอะ <laughs> ยายเขาได้คืนน่ะสงสารแม่เขาสงสารน้องเขาค่ะ
อืมเป็นบทเรียนกับเขาเลยไหมตัว
หนูว่าเขาน่าจะจำไปจนตายเลยมั้งเพราะว่ามันเป็นการโอนเงินที่เร็วมากแล้วก็เป็นระยะเวลาที่เยอะ
มันปุบปับเนาะ
แล้วก็พูดตรงๆคือครั้งคุณแม่เราก็พี่เมาคือปกติสมมติว่าเรามี100,000เราอาจจะลงสัก10,000 แต่นี่เป็นแบบสาง all in ไงเป็นบ้าน
แล้วเขา all in เขา all in all in
all in อะไรอย่างเงี้ยมีแสนลง
all in
99,000 อย่างเงี้ย
เออ
มันก็เลยแบบหนักหน่อย
ในฐานะที่เราใช้คำว่าแฟนกันแล้วเราโกรธเขาไหมที่แบบว่าเขาทำแบบนี้เราไม่ปรึกษาเราตั้งแต่แรก
ค่ะ ไม่เลยค่ะ
อืม
ก็จะเป็น inner ว่าเราก็ได้รู้นะ
เออ
อ่าแบบ
ไม่โกรธอ่ะหนูใช่เป็นการตัดสินใจของเขาเป็นประสบการณ์ค่ะ
มันเป็นการตัดสินใจของเขา
หลังจากนี้คงจะไปช่วยจัดการชีวิตเขามากขึ้นไหมพี่ก้อย
ก็อาจจะแค่ถามว่า2.4 ล้านก็ต้องคุยกันนิดนึงเนาะว่าจะโอนไม่
เออ
เตือนสติเตือนสติ
โอนเตือนสติแต่สุดท้ายหนูว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาค่ะคือแบบอยากทำอะไรมันเป็นเงินของเขาสิทธิ์ของเขาหนูแล้วแต่เขาค่ะ
เรื่องของคำ